อย่างกับส้มโอนะ
เออคิดว่าส้มโอเลยเนาะ ที่จริงมันคือมะนาว มะนาวใช่ไหมเนี่ย
เขาบอกว่ากินได้ทั้งลูกเลยกัดกินเลยแบบแอปเปิล
จริงเหรอ
จริง
กินได้ทั้งลูกเลย
เขาบอก
บ้าเหรอ
ลูกเนี่ยได้ประมาณน้ำมะนาวประมาณครึ่งแก้ว
ต้องปอกปะ
ไม่ก็คั้นเขาใช้คั้นเอา
อ๋อ
เนี่ยมะนาวครึ่งได้น้ำมะนาวครึ่งแก้ว โคตรเยอะเลยแต่มันไม่หอม
เออ อ๋อ
มีแต่ความเปรี้ยว
อ๋อที่เขาเอาไปทำน้ำให้เรากินเมื่อกี้สิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นมะนาว
อ๋อเหรอ
นั่นมะนาวแป้น
แป้น
มะนาวคีย์บอร์ด
<laughs> มะนาวคีย์บอร์ด
ใช่หรือเปล่า
มะนาวใหญ่มาก
อืมอันนี้ลูกใหญ่มากเลยอะ
ยิ้มเลยได้
ดูไปเทียบกับหน้าเธอสิ
เปรี้ยวได้ใจเลย
เออ ใหญ่จริงด้วย
ร้อนเลย ไปหลบต้นไม้
ดูต้นหน่อย ต้นมะนาวใหญ่ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร
เอาพี่
นี่มะนาวโอ้เดินมาตอนแรกนึกว่าส้มโอ
เสียดายนะคะถ้ามาในช่วงเดือนที่แล้วค่ะก็ได้ทุเรียนกับได้เงาะด้วย
อ๋อที่นี่ปลูกทุเรียนกับเงาะด้วยโอ้มะนาวลูกใหญ่มากเลยจริงๆโอ้โหมีใหญ่ขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้แก่แล้วค่ะ
เบ้อเริ่มเลยอ่ะ
เผื่อต้นไหนอยากถ่ายรูปนะคะ
โอ้โหเบ้อเริ่มเลยอ่ะ อืม อย่างนี้นี่ได้น้ำ
เยอะค่ะ
เยอะ เหมือนมะนาวปกทั่วๆไปเลยปะคะผ่าออกมาก็เป็นแบบอย่างนั้น
เหมือนกันค่ะแต่ว่าผิว
เหมือนกันเลย
เนื้อมันหนาค่ะ
อ่า เฮ้มันเหมือนส้มโอมากเลยเนาะ
ใช่ ฮะ
อืมใหญ่มาก